สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวเมืองอุดรธานีค่ะ ซึ่งเขาบอกกันว่าที่นี่นะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเยอะมาก
เมย์ก็ถึงผาเสด็จแล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็บินตรงจากเชียงใหม่มาที่อุดรธานีเลยค่ะ เราก็มาพักที่โรงแรม Airbest Hotel อุดรธานีค่ะ เป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมืองอุดรนะคะ ตั้งอยู่ใกล้สนามบินมากเลยค่ะ แป๊บเดียวถึงเลยค่ะ เหมาะสำหรับนักธุรกิจนักเดินทางท่องเที่ยวอย่างเรามากเลยนะคะ สะดวกสบายในการเดินทางค่ะ ซึ่งภายในโรงแรมนะคะ มีทั้งหมด 39 ห้องเลยนะคะ แบ่งออกเป็นเตียงคู่เตียงเดี่ยวแล้วก็ห้อง Family นะคะ ใครที่มาแบบครอบครัวไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เขามีห้องครบเลยค่ะ ราคาหลักร้อยแต่ห้องเนี่ยหลักพันจริงๆนะคะทุกคน ซึ่งห้องพักของเขานะคะ มีการออกแบบตกแต่งแบบร่วมสมัยนะคะ แนว contemporary นะคะ สร้างความรู้สึกบรรยากาศที่อบอุ่น การพักผ่อนในขณะเดียวกันก็ยังมีบริการที่ดูแลผู้มาใช้บริการในระดับโรงแรมชั้นนำด้วยนะคะ และยังได้รับเครื่องหมายชาพัฒน์ Amazing Thailand ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่สะอาดมาก หรือจะเป็นห้องนอนนะคะ เนี่ยก็ไปแอบถ่ายห้องนอนของเขามาค่ะ คือครบจริงๆ แล้วก็ออกแบบได้อย่างลงตัวสวยหรูมากเลยค่ะ เหมาะทั้งนักธุรกิจนักท่องเที่ยวหรือว่าครอบครัวมาได้หมดเลยนะคะ คือครบจบที่นี่เลยค่ะ คืออีกอย่างที่เราชอบนะ อาหารเช้าเนี่ยเขาเสิร์ฟแบบสไตล์ local breakfast นะคะทุกคน เป็นอาหารประจำถิ่นค่ะ โคตรโดนนะ ฝากกดติดตาม EP ต่อไปในสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองอุดรด้วยนะคะ